สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่อัดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าโปรแกรมตัดต่อไม่สามารถใช้ได้นะครับจะเป็น คลิปที่ไม่ใช่การเล่นทางการนะครับก็จะเป็น คลิปเล่นแบบ เทสดูก่อนนะครับก็ให้ทุกเดี๋ยวผมจะรอ skin ม่วงออกมาก่อนแล้วจะค่อยมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเชิญชมคลิปวิดีโอได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับก่อนดูวิดีโอก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เชิญดูวิดีโอได้ครับ โหลดกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับแมปโรงพยาบาลพระฤทัยตอนนี้นะครับเราก็จะจองเครื่องชั้นบนไปก่อนนะครับเพราะว่า เพื่อนชอบแย่งเครื่องชั้นบนนะครับแล้วก็ปั่นเครื่องชั้นบนไปเลยนะครับแต่ว่าปั่นไม่ได้ครับผีเจ้ากรรมมาแล้วครับนั่นไงครับผีเจ้ากรรมกาลาเทียเห็นแบบแวบนะครับตอนนี้นะครับพับใส่ไม้ไปหนึ่ง สะใจว่ะ ผู้ล่าวิ่งมาไม่ระวังนะครับ ตรงนี้เขาอยู่ข้างบนเราโดดลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็วิ่งขึ้นบันไดไปนะครับบันไดอยู่ไหนบันไดอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนใหม่นะครับพยายามจะจุกโรงพยาบาลก็คือว่า ไม่ค่อยได้จุกโรงพยาบาลถ้า ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อ้าวมันลงมาดักหน้ามันลงมาดักหน้านี่ ไม่ทันแล้วใช้ซ่อมเสียก็ไม่ทัน เอ้ยวิ่งขึ้น นั่นแหละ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 ลงมาลง ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วตอนนี้ตายแน่ตอนนี้ตายแน่ไป ไปไปเอาติดอีกติดเอางงงงงงงนะครับกาลาเทียเดินมากาลาเทียเดินมาแล้วหนีดิหนีดิเฮ้ย มีไม้ไหมไม่มีไม้ไม่มีไม้ลงหลุมไปก่อนลงหลุมเข้าไม้เข้าไม้เข้าไม้ทันไหมเข้าไม้ทันไหมพับ โดนตีแล้วอ่ะเพื่อนช่วยเราด้วยนะ ช่วยเราด้วยกาลาเทียอย่าจับเราไปนั่งเลย อย่า ฉันบอกว่าอย่าไงนี่นี่นี่ดิ้นเลยดิ้นดิ้นดิ้นฉันบอกว่าอย่า บอกว่าอย่าไงขึ้นไปข้างบนทำไมมาเอาอะไรขึ้นไปข้างบนอะไรขึ้นไปข้างบนจะเอาอะไรไม่รู้ไม่รู้เอาอะไรใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว3 2 1เสร็จแล้ววิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่สนแล้วใช้ซ่อมเสียงใช้ซ่อมเสียงอ้าวโหเดินติดนะครับจังหวะนี้เดินติดเดินติดโอ้โหการันเทียตีไม่โดนได้ไง กาลาเทียตีไม่โดนได้ไงตีไม่โดนได้ไงโอเคพับไม้ไปหนึ่งพับไม้ไปหนึ่งข้ามแผ่นไม้ไปนะครับอ้าวติดโอ้ยมันตีไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ เอาไงดีหนีก่อนหนีอ่ะ ทำไมมันดี อ้าวเฮ้ยเน็ตหลุดพอดีเฮ้ยเดี๋ยว ปิงหนืดโอ้ my god คือเมื่อกี้เน็ตผมมันค้างแล้วมันก็ค้างไปเลยเฮ้ยหวังว่าอะไรจะยังรอดนะโอ้รอดบ้าบออะไรขึ้นเก้าอี้มาแล้วเนี่ย กาลาเทียเฝ้าจังเลยนะไม่ต้องมาเฝ้าก็ได้ไปก็ได้นะออกไปโอ้เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยเราแล้วถึง2คนไม่ใช่1แต่ถึง2มาช่วยเราเลย yes yes หนีได้แล้วหนี ข้ามแผ่นไม้ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใช้ส้อมเสียงไปใช้ส้อมเสียงกดกดกด กดกด กดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบโดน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 อ่ะเกือบโดนตอนนี้เข้าจุดจุกนะครับเข้าจุดจุกเรียบร้อยจุดจุกนี้ถนัดมากพับไม้ไปก่อนเลยหนึ่งเดี๋ยวโดนตีอีก ฉันไม่ยอมแข่งนะอาจจะมาไหมจะมาไหมจะมาด้านไหนยังไงยังไงข้ามด้านนี้นะครับต่อไป อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย มันไม่มาใช่ไหม เข้าจุดจุกไปก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ข้ามหน้าต่างไหมข้ามหน้าต่างไหมจะมาไหมจะมาไหมยังไงยังไงข้ามหน้าต่างนะครับข้ามหน้าต่างข้ามหน้าต่างไปต่อนะครับไปต่อต่อไปเข้าตรงนี้มีแผ่นไม้ตรงนี้มีแผ่นไม้ช่วยชีวิตมีไม้ช่วยชีวิตเอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเอาลืมดูแผลสุดท้ายแผลสุดท้ายลืมดู แผลสุดท้ายอ่ะโอ้โดนจับนั่งรอบที่สอง อย่าทำเราเลยกาลาเทียเราจะซื้อขนมมาให้กินฉันไม่กินขนม <laughs> ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยนะบวชหญิงอาจจะมาช่วยเราหรือเปล่ามาช่วยเราหน่อย เข้ามาเข้ามาเร็วกาลาเทียมันโซนแล้วเพื่อนมันโซนเก้าอี้แล้วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวชีวิตเราจะหาไม่ก่อนช่วยเลยช่วยหนีหนีหนีโอ้ยโดนฟันลงไปจุดได้ไหมจุดได้ไหมจุดได้ไหม จุดได้โอเคเราเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมใช้ส้อมเสียงกดกดกด กด วิ่งมาถึงแผ่นไม้แล้ว เราจะบอกให้นะบางทีเจ้ากรรมนายเวรมันก็จะมาในรูปแบบของ hunter นะทุกคน hunter มันก็จะตามหนึ่งตามหนึ่งเฮ้ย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 ไม่โดนได้ไงช็อตเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงช็อตควรโดนไม่โดนช็อตไม่ควรโดนโดนงงเลยนะงงเลยพับไม้ไปพับไม้ไปมันตามเราอยู่ไหมมันตามเราไหมมันตามเราไหม มันตามไหมมันไม่ตามมันไม่ตามโอเคหนีก่อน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  คานก่อน กระโดดแบบไม่มีเสียงวิ่งเลย วิ่งไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วบาร์เทนเดอร์ออกไปแล้วบาร์เทนเดอร์กับนักบวชหญิงทิ้งกันแล้วเขาทิ้งเราแล้วอ่ะทำไงดีทำไงดีเราเข้า warp ตรงนั้นดีกว่า ไม่แน่ใจว่า hunter ไปหรือยังเนาะ เข้าไปก่อน Hunter มันตามหนึบเหมือนกาวเลย หนีเลย เร็ว รีบเลย รีบเลย เร็ว เร็ว เข้าไป เข้าไปใช้ส้อมเสียง ใช้ส้อมเสียง กด นั่นแหละ เดี๋ยวไม่ทันนี่ ออกเลยไหมนักเขียนนิยาย ออกเลยไหม สลับตัวเหรอ กดสลับตัว นั่นแหละ นั่นแหละเพื่อน อ่ะ พอกลับมาที่เดิม ออกกันเถอะเพื่อน ไม่ทันแล้ว ออกไปอ่ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรอบที่2ของการเล่นนักแต่งเพลงนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ